อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็เป็นคาบที่ 27 สำหรับวิชาคณิตศาสตร์แล้ว ซึ่งเราอยู่กันที่เรื่องโจทย์ปัญหาการคูณการหารเศษส่วนนะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนทำ2หน้าด้วยกัน หน้า 43 กับ 44 มาดูหน้า 43 นะคะ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 แก้วมีส้ม 20 ผล แบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ แก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผล วิธีคิดนะคะ เรามาสร้างวิธีคิดก่อน เรามีส้มอยู่ 20 ผลนะคะ วาดแถบขึ้นมาเลยประมาณ 20 ผลนะคะ นี่คือส้มทั้งหมดนี้แทนส้ม 20 ผลใช่ไหมคะ ต่อมาเขาบอกว่าประโยคที่2เนี่ยแบ่งให้เพื่อนไปเศษ2ส่วน5จาก 20 แบ่งออกเป็น 5 ส่วน เท่าๆกันนะคะ แบ่งให้เท่าๆกันนะคะนักเรียน แบ่งเป็น 5 ส่วนแล้ว แล้วให้เพื่อนกี่ส่วนคะ 2 ส่วนนะคะ เราก็ระบายสีหรือแรงเงา นี่คือเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ ข้อนี้นักเรียนคิดว่าน่าจะเอามาคูณหรือเอามาหารคะ ดูนะคะ โจทย์ข้อนี้เศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ คำว่าของเนี่ยแทนด้วยการคูณนะคะ จำไว้เลยว่าคำว่าของแทนด้วยการคูณ ประโยคสัญลักษณ์ เขียนประโยคสัญลักษณ์ในวิธีคิดเลยนะคะ สัญลักษณ์ 20 คูณด้วยเศษ2ส่วน5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เพราะเรายังไม่รู้คำตอบนะ ต่อมาแสดงวิธีทำบรรทัดแรกเลยค่ะ วิธีทำเขียนอะไรคะ อันดับแรกเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มา2ประโยคนี้นะคะ ประโยคแรกก่อน แก้ว มีส้ม 20 ผล ประโยคที่2แบ่งให้เพื่อนเศษ2ส่วน5ของส้มที่มีอยู่ ประโยคที่2ก็คือ แบ่งให้ เพื่อน เศษ2ส่วน5ของ ส้ม ที่ มี อยู่ เขียนให้ครบถ้วนนะคะ ประโยคที่3ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามว่าอย่างไร แก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผล เขียนในบรรทัดที่3เลยค่ะ แก้ว แบ่ง ส้ม ให้ เพื่อน กี่ตรงนี้คือเรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ เราก็เอาประโยคสัญลักษณ์มา เขียนเลยค่ะ 20 คูณเศษ2ส่วน5เท่ากับเท่าไหร่ การคูณเศษส่วนยังจำได้กันอยู่ใช่ไหมคะ การคูณก็คือตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วน แต่ถ้านักเรียนเจอว่าสามารถ ทำให้เป็นอย่างต่ำได้ก่อน ก็สามารถทำให้เป็นอย่างต่ำได้เลยนะคะครูใช้วิธีธรรมดา เอาเศษคูณเศษ เอา 20 คูณกับ 2 ส่วนของ 20 คือ 1 ใช่ไหมคะ 1 คูณกับส่วนของ 2 ก็คือ 5 แบบนี้นะคะ เท่ากับ 20 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่คะ 40 เศษเป็น 40 ตัวส่วนเศษ1ส่วน5 เป็น 5 ค่ะ เป็นเศษเกินอยู่ใช่ไหมคะ คำตอบที่ได้ออกมาเป็นเศษเกินอยู่ ให้นักเรียนทำให้เป็นอย่างต่ำหรือเป็นจำนวนคละ นะคะ คราวนี้มาดูกัน 5 ไปหาร 40 ได้กี่ครั้ง การทำให้เป็นอย่างต่ำนะคะ ถ้าเป็นเศษเกิน เศษเกิน นะคะ ทำให้เป็นจำนวนคละหรืออย่างต่ำนะคะ จำนวนคละหรืออย่างต่ำ 40 ตั้งแล้วก็ 5 หาร 5 อะไร 40 5 8 40 ลงตัวค่ะ ถ้าลงตัวแบบนี้แสดงว่าไม่ได้เป็นจำนวนคละแล้วจะเป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็เอา 8 มาตอบเลยลูก ไม่มีตัวส่วนแล้วนะ เพราะมันเป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะว่าไม่มีเศษค่ะ เศษเป็น0 เศษไม่มีหมดแล้ว หมดพอดี พอดีเลยก็ได้จำนวนเต็มค่ะ คือ 8 8 ผลนั่นเอง สรุปคำตอบค่ะ ดังนั้นยังไงคะ แก้ว แบ่งส้ม ให้เพื่อน เท่าไหร่คะ 8 ผล แล้วนักเรียนก็ตอบ ตอบตอบว่า 8 ผลค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ วันนี้คุณครูให้ทำ2ข้อ ข้อ 3 และข้อ 4 เพราะฉะนั้นหน้า 44 ข้อ 4 นะคะ หน้า 44 ข้อ 4 นักเรียนมาดูนะ เมื่อกี้เราทำการคูณไปแล้วนะคะ ดูข้อนี้นักเรียนอ่านโจทย์แล้ววิเคราะห์ดูว่าน่าจะเป็นการคูณหรือการหารนะคะ แต่เมื่อกี้ข้อ 3 เราเป็นการคูณไปแล้ว ตั้งใจทำนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม